เล็งตัวนี้เลยจ้า มันนี่เฮ้ยนี่ไงเหลือตัวเดียว ตามมันเลย โดน โอเคโอ้ยเดินไปเลยเหรอเดินไปเลยเหรอ เรียบร้อย สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจ มารุช็อป เติมคูปอง rov เพียงใช้ Open ไอ ดี หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้องมารุช็อป ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้านมารุช็อปจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า สาม ปี ผู้ติดตาม แสนห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปครับ let's go ผมว่าผมเจอเอรันดอร์เม็ดส้มตัวเดิมแน่เลยว่ะ คือเพิ่งกดเจอตาที่แล้วไง skin นี่แหละ skin นี่เลยนะ น่าจะเอรันดอร์ตัวเดิม เพราะว่าใน rank สูงๆเอ้ยใน ซี โอ วี แต้มสูงๆมันเจอกันง่ายครับ แล้วก็เห็นเม็ด ผมไม่มีเม็ดใช่ไหม คือผมปิดเม็ดไว้เฉยๆนะครับ ทำเป็นไหม ปิดเม็ดก็คือปิดอันดับของเราไม่ให้เห็นในในหน้าโหลดเนี่ย เออ คนอื่นจะไม่เห็น ผมปิดไว้เฉยๆแหละ มันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเปิดก็ เดี๋ยวอารมณ์ไหนก็เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวอารมณ์ไหนก็เดี๋ยวปิด <laughs> มา เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะชนเอรันดอร์เมส้มตัวจริงหรือไม่ แต่ว่าน่าจะจริงนะ เพราะว่าเพิ่งเจอกันมันหมาดไง และในแต้มสุกๆมันเจอกันง่าย เขาก็ตึงอยู่นะ ตึงเปรี้ยเลยนะ เราเจอกับยิงเน็ตว่ะ เดี๋ยวว่าจะพา ทำคลิปใน ซี โอ วี เรื่อยๆนะครับ สูงๆเอารอได้
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ว่าจะพาเล่นในโหมด ซี โอ วี ใน top เซิร์ฟไง เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะเจอพวกเม็ดส้ม เจอพวกกอเลีย เจอพวกแบบร้อยดาวขึ้น เจอนักแข่งอะไรแบบเนี้ย มันโอกาสเจอค่อนข้างสูงกว่าใน rank เพราะว่าใน rank ผมยังเจ็ดสิบดาวอยู่เลย เออ ผมไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยได้อยากเล่น rank อ่ะ เพราะว่าใน rank ผมก็ไม่รู้จะเล่นตัวอะไร ยกเว้นเล่น carry เล่นแวน <laughs> โหแล้วโดน first blood ว่ะ ใน rank นี่ผมเล่นแต่แวนน่ะ ผมไม่ได้เล่นมวยเลย นานทีนะตอนนี้เพราะว่าแต้มมันจะตันไงมันบวกน้อย พอมันแพ้ปุ๊บมันลบเยอะ ก็เลยไม่ได้เล่นใน rank นะมวย มาเล่นใน ซี โอ วี เดี๋ยวจะทำคลิปใน ซี โอ วี เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะได้ชนพวกเม็ดส้มพวก top เซิร์ฟกัน ชนแบบดูเดือด แล้วก็มันก็มีโอกาสที่ผมจะได้แบบว่าเล่นฮีโร่ตัวอื่นๆด้วยนะครับ แบบว่าเล่นฮีโร่ตัวอื่นๆที่แบบว่ามาชนกับพวก top เซิร์ฟเลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นใน rank มันก็จะแบบว่า เล่นฮีโร่ตัวอื่นแต่ว่ามันไม่ได้ชนพวก top เซิร์ฟไง มันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เฮ้ย แซก เอาวะ เอาคืน เอาคืน ผมว่า late game เราไหวนะ โอ้โห โดนซอย ไหวเหรอหยานไม่ไหวมั้ง
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เปิดมาก็เกมตึงแล้วเนี่ย โอ้โห คือผมไม่ได้ถอยออกมา แบบว่าดัน ulti ปุ๊บเนี่ย มันต้องถอยก่อนอีกทีนึงเพื่อ passive อะผมไม่ถอยเพราะว่าผมกลัวไอ้มอทอสมัน ulti ผมอะแล้วมันจะเสียจังหวะยิ่งกว่าเดิมอะ เนี่ยมาดูกันว่าเล่นมวยเกมตึงมันเล่นยังไง ผมเล่นจนชินแล้วไอ้เกมมวยเกมตึงอะ <laughs> แม่งแบบตึงแทบทุกวี่ทุกวัน ตึงทุกเกมเลย ซี โอ วี ก็ ซี โอ วี มันก็ feel rank อะไรครับ แต่ว่า มันโอกาสที่จะเจอพวกร้อยดาว up ไง นะ พวกกอเลียเงี้ย เจอบ่อยนะ อันดับหนึ่งอันดับสองนี่ก็เจอหมดเลยนะครับกอเลีย แต่แค่ระหว่างเล่นเราไม่รู้ว่าเราเจอ เพราะว่ามันขึ้นว่า Challenger ไง มันก็ feel เดียวกับ rank นี่แหละครับ การเดินเกมอะไรต่างๆนานาก็ rank นี่แหละ แต่แค่มันไม่ได้แบบได้ดาวได้แต้มไง มันเป็นโหมดแบบว่าโหมดเก็บเม็ดส้ม เคลียร์ wave เดียวอะ แต่ผมรู้สึกว่าการเดินเกมใน ซี โอ วี อะ เราจะเดินแบบ เดินแบบห้าวๆเป้งไม่ค่อยจะได้ เออ มันต้องแบบว่าละเอียดอ่อนหน่อย โหแล้วเฟรนโดนลุม จริงๆก็ต้องเอาบนให้มันได้นะ แต่ว่าเป็นมอทอดนี่ดิ ได้ไหมอ่ะ โอ้เฮ้ย มันกดล้างไปแล้วนี่ โอ้ มันไม่ตาย เออ และหยานผม หยานผม โอเครอด แต่ว่าล่างโดนไหลว่ะ ล่างไหลยับ เกมจะตามอยู่ปะเนี่ย อยากดูแบบเลียวไหม แบบว่าไม่ตัดช็อต ช็อตเดินขึ้นบนลงล่างแบบไม่ตัด
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
<laughs> แต่ว่ามันจะแบบ บางทีผมอาจจะเงียบมันอาจจะเบื่อไง เพราะว่าผมแบบพอเดินขึ้นไปเติมปุ๊บนี่ผมจะเงียบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราจะต้องแบบว่าเพ่งเล็ง minimap ไปเดี๋ยวโดน
ลองชิมดิดู
เพราะว่าพวกในเซลวีแต้มสูงเนี่ยมันมีแต่แบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พวก rank สูงๆนี่แหละ แต่พวกเก่งๆในแต้มสูงๆนะ
ถอย
วอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
เพราะว่าถ้าเล่นไม่เก่งก็คงไม่แต้มสูง <laughs> มันก็ปกติปะวะ
ขอเช็คระยะหน่อย
แต่ว่าใน ซี โอ วี นี่ผมเคยขึ้นสูงสุดคืออันดับที่ สี่สิบ ของประเทศ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยแหละนะเมื่อซีซั่นที่แล้วเลย
รวมตัว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เล็งตัวนี้เลยจ้า โว้ย
ขอเช็คระยะหน่อย
หมดแล้วแบบดูทรงเกมตามจริง เสียป้อมกลางแล้วเนี่ย
ถอยก่อน
ผมก็ไปกันไม่ได้นะ เจ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ย พี่ตันดอมดาวจัดเลยวะ คือโหตังมันห้าพันสามอะ รอเคลียร์ wave นะครับ มันเป็น vanguard วะ เคลียร์ไม่ได้ละ แต่ว่า carry เขาไม่อยู่ carry ไม่อยู่แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เคลียร์ ได้
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
creep บนเข้า
ระวัง Dark Slayer
อุ้ยย่อมีตัวอยู่ อ๋อ buff ตามยับเลยวะ เหลือสามป้อมสุดท้าย สี่ป้อม โอ้ my god
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้บอกได้คำเดียวคือรอกัน wave อย่างเดียวเลยเนี่ย นอกจากว่าเขาจะเล่นพลาดอ่ะ เออคือถ้าเขาเล่นพลาดเนี่ยเราอาจจะแบบได้หายหาย หายใจสักนิดนึง แต่ก็มีสิทธินะ ทีมเราอย่าลืมว่ามีแก๊กนะครับ แก๊กนี่มันเป็นตัวที่แบบ ดึงมาลุมฆ่าได้นะ ถ้าเขาดึงแม่นนะนะ ถ้าดึงแม่นบอกเลยว่าแก๊กแม่งเป็นตัวที่โกงจัด ถ้าดึงแม่นนะครับ <laughs> ถ้าดึงไม่แม่นก็จะนั่นแหละครับ ก็ตามสภาพเลย ก็จะแบบว่า ตัวมันก็จะไม่มีอะไร แต่รอดูแก๊กทีมเราก่อน แก๊กทีมเราอาจจะแบบว่า ดึงคมแบบสักช็อตหนึ่งอะไรเงี้ย เอาแล้วฟอเรนผมลำแล้ว เรารอตายไปแล้วนะ แต่ว่าจริงๆตอนที่เรามี item แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะฆ่าดักฆ่ารันดอร์ได้นะ แต่ว่าต้องชุดเดียว คือยังไงก็ชุดเดียวก็ตายอยู่แล้วแหละ อย่า combo พลาดก็พอ คือมันมีโอกาส combo พลาดได้นะครับ ก็คือ combo ไม่ต่อเนื่อง ผมเคยพลาดอยู่ แต่ว่ามันก็ตายเพราะว่าผมต่อย skill สองโดน ที่ถ้าเราต่อยไม่โดนรอบสุดท้ายก็คือมันรอด
โจมตี
เพราะว่าผม combo ผิด ผมแบบไม่ได้ combo ต่อเนื่องแบบดันดันดันต่อเนื่องอะไรทำนองนี้ มันก็จะหลุดไง
ถอยศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม คือหยาดเราไม่อยู่ตอนนี้มันสี่ห้าเนี่ย
ถอย
คือมันสี่ห้า ตอนนี้เป็นสามห้าละ มันต้องเล่นใจเย็นๆนะครับ ตอนเกมตามอะไรแบบเนี้ย
ขอเช็คระยะหน่อย
โอเคเขากดล้างมาแล้วนะ เกมตามแบบนี้มันแบบ จะใส่สุดไม่ได้ครับ ถ้าใส่สุดมาเนี่ยคือ
ป้อมในของเรา
ถ้าแพ้ไฟก็คือจบเลย
ถูกโจมตี
เวลาลำยับ ผมต้องเคลียร์ wave ก่อนว่ะ เคลียร์เลน หยานมันลำได้เพราะว่าไอรันดอร์ไม่อยู่ด้วยแหละ ดีเลย มันเกิดตัวเนี้ย เกิดมันแบกเราได้แน่ แต่ว่าเราจะแบกไง เราจะเล่นมวยแบกอะเกมตามมวยแบกว่ะ เอาว่ะ ต้องมาแล้วแหละ มันนี่เฮ้ยนี่ไง เหลือตัวเดียว
ป้อมในของเรา
ตามไปเลย
ถูกโจมตี
โดน เอาวิ่งได้หาย หายใจละ เอาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว เริ่มกลับมาแล้วเว้ยทีมผม เว้ยใจเย็น โอ้แก๊กแม่งดูด ดูดฟิกเลย หายไปเนี่ย
ลอยไปได้ ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เฮ้ย ชิบหาย รอดักแล้วกัน โอเค โอ้แม่งฟิกเอาวิกเกือบตาย ไปแล้วตะกี้ต้องเลือกเอรันดอร์นะครับ คือถ้าเทลกับเอรันดอร์เดินมาเนี่ยคือต้องเลือกเอรันดอร์นะ อย่าไปเลือกเทล เพราะว่าเอรันดอร์มันเกิดเวอร์เนี่ยเห็นว่าตังค์มันหมื่นนึงเนี่ย
ถอย
คือเทลมันเป็นตัวขาตายครับ ยังไงเพื่อนเราก็ล้วงได้ โอ้ยขี้สงสัยจริง <laughs>
ลองชิมดิดู
เฮ้ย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 มันใส่หมด มันใส่หมด ไอ้นี่มันใส่หมดแล้วเนี่ย <laughs> อ่าเรียบร้อยเทล เดี๋ยวโดนยังไงก็ไม่รอด เอาแล้ว แล้ว Dark เกิดแบบนี้ทีมผมกลับมาว่ะ เดี๋ยวเราไปตัดตัวสำคัญนะครับ อย่างเช่นเอรันดอร์เนี่ยตัดออกไปเลย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นะ เราข้ามได้นะครับ
รวมตัว
อืม โอ้ย อันนี้ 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 อันนี้พวกมา เรา combo ไปหมดแล้วอะ
โจมตี โจมตี ถอย
โอ้ต้องการกี่ทางวะเนี่ย โอ้ยเดินไปเลยเหรอเดินไปเลยเหรอ เรียบร้อยตายหนึ่งตัว จริงๆอย่างนี้นี่ก็ตัดได้นะเพราะว่ามันก็รวยมันเก่งเหมือนกันนะ
ถอย
มันรวยอันดับสองอีรันดอร์เลยนะอีกนิดเนี่ย ตังหมื่นหนึ่งเลยว่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เอาโดน
Has been defeated.
รวมตัว รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
ยกพยายามทำซีซีอ่ะ
Ultimate.
แต่ว่ายานตีดันหนีเพื่อนก็พอ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
Your team has destroyed a tower.
อีเทลอีเทล อีเทล เรียบร้อยโอ้โห ด้วยความใจเย็นของทีมเรามันกลับมาได้ว่ะทุกคน แต่ว่าทีมเราดีจริงใจเย็นกันจัดอ่ะ บวกห้าสิบสอง เอ็ม วี พี บวกห้าสิบสอง จะบ้า นี่ไงโอ้ยมอทอนเม็ดส้มด้วยว่ะโอเคเจอกัน